ครับตู้โฟล์ค ที ดี ไอ นะครับเครื่อง สองพันห้า นะ ก็ใช้งานมานาน ก็ล้างหัวฉีดนะครับ มาที่นี่ก็ให้น้ำยาเยอะๆเลยนะฮะล้างมันให้ได้ประสิทธิภาพ นะครับ นี่ต่อสายเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาน้ำยาเข้าไปล้างทำความสะอาดที่ หัวฉีดโดยตรงนะครับ ล้างแบบนี้ล้างแบบต่อตรงนะครับ ไม่ต้องไปถอดหัวฉีดออกมาข้างนอกนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันครับ อันนี้ก็เป็น น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับดีเซลเพิร์ดนะเป็นถังสีแดงเนี่ย ถ้าตาม shop ที่เขาใช้เยอะๆเขาก็จะซื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ ได้ ได้ถูกด้วยแล้วก็ได้ ปริมาณนะครับผมจะเติมให้ลูกค้าเยอะนะครับ ถ้าซื้อแบบกระป๋องเนี่ยมันห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะ ผมเติมให้ลูกค้าเนี่ยหกเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเลยนะครับ ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ รอบเดินเบานะฮะให้น้ำยาเข้าไปทำความสะอาดที่ หัวฉีดโดยตรงนะครับ เดี๋ยวล้างสักพักหนึ่งเสียงเครื่องก็จะเริ่มเบาลงนะฮะ น้ำยาตัวนี้ดีนะครับผม test แล้วนะฮะลองไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ก่อนล้างนะสิบโลลิตรนะล้างเสร็จเหลือ เอ่อ ประหยัดขึ้นนะสิบสอง สิบสามโลลิตรนะครับ พอเวลามาก็มาติดๆกันเลยนะเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้ก็มีลูกค้าใหม่มาให้อีกนะฮะ ใช้แล้วก็ต้องดูแลนะครับตัวนี้ถ้าไม่ดูแลมันก็จะ มีความเสี่ยงหัวฉีดอุดตันนะครับ เบนซินดีเซลต้องล้างเหมือนกันหมดนะฮะ แต่เบนซินก็มาซื้อได้นะซื้อไปเทใส่ถังได้ ที ห้า คันนี้ก็ใช้เยอะอยู่นะสามแสนกว่าโลนะ เยอะกว่าผมอีกนะครับก็สมควรแก่เวลานะครับใครที่ ใช้งานมาแล้วก็อย่าลืมดูแลนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีอายุนะครับถ้าเราใช้แล้วเราดูแลมันก็จะไม่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงในที่นี้คือเสี่ยงหัวฉีดอุดตันนะครับหัวฉีดอุดตันนี่หัวหนึ่งเป็นหมื่นบาทเลยนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ ใครที่เริ่มเริ่มไม่ค่อยดีเริ่มมีอาการเนี้ยก็เอามาซ่อมบำรุงก่อนนะลองล้างดูก่อน เสียเงินนิดหน่อยคุ้มนะครับ ผ่านไปประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ น้ำยาก็หมดสายแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวขับออกไปก็จะรู้สึกได้เลยนะว่ามันลื่นขึ้นนะสะอาดนะหัวฉีดสะอาด อัตราเร่งก็จะดีขึ้นควันดำน้อยลงนะฮะเดี๋ยวเราไป ดับเครื่องแล้วก็ปลดอุปกรณ์กัน เบิ้ลออกมาที่ควันออกมาเป็นลูกเลยฮะ ออกมาเพราะว่าเขม่านะมันหลุดออกมานะหลุด ผ่าน การเผาไหม้นะครับ ใช้แล้วก็ต้องล้างบ้างนะครับ พวกนี้สำคัญนะฮะไม่งั้นได้โดนหัวละหมื่นนะห้าสูบก็โดนห้าหมื่นนะครับผมว่าไม่มีใครยอมจ่ายหรอกนะครับ เพราะฉะนั้น นำรถมาล้างนะครับดีกว่านะครับเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการล้างหัวฉีดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ